ขอน้อมกราบพระพุทธชินสี คุณความดีนอบนบครบสามอย่าง ความพิสุทธิ์ผ่องแผ้วในแนวทาง ทรงปล่อยวางด้วยปัญญากรุณาคุณ ขอน้อมกราบพระธรรมอันล้ำเลิศ คุณประเสริฐจดจำนึกนำหนุน ปฏิบัติจริงสร้างเสริมยิ่งเพิ่มบุญ ความอบอุ่นรู้ชัดปัจจัตตัง ขอน้อมกราบพระสงฆ์ครบองค์สาม ผู้ทำตามธรรมวินัยได้สอนสั่ง ผู้ปล่อยวางถูกผิดอนิจจัง กราบหนหลังครบบูชาพระรัตนตรัย วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ ขอเชิญคณะครู อาจารย์ นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ร่วมบวช เนกขัมมศีลจารินี ตามแนวสติปัฏฐานสี่ หนึ่งวันหนึ่งคืน ทุกวันศุกร์เสาร์สิ้นเดือน ในโครงการบวชกาย พัฒนาจิต มุ่งสู่ชีวิตที่เจริญ ณ ห้องฐิตธรรมโม วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ อานิสงส์ของการบวชพระบวชชีพราหมณ์ หนึ่ง หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองได้ลาภยศสรรเสริญตามปรารถนา สอง เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมหนี้กรรมในอดีตจะคลี่คลาย สาม สุขภาพแข็งแรงสติปัญญาแจ่มใส ปัญหาชีวิตคลี่คลาย สี่ เป็นปัจจัยสู่พระนิพพานในภพต่อๆไป ห้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโพยภัยอันตรายผ่อนหนักเป็นเบา หก จิตใจสงบปล่อยวางได้ง่ายมองเห็นสัจธรรมแห่งชีวิต เจ็ด เป็นที่รักที่เมตตามหานิยมของมวลมนุษย์มวลสัตว์และเหล่าเทวดา แปด ทำมาค้าขายขึ้นไม่อับจนการเงินไม่ขาดสายไม่ขาดมือ เก้า โรคภัยของตนเองของพ่อแม่และของคนใกล้ชิดจะเบาบางและรักษาหาย สิบ ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ได้เต็มที่ สำหรับผู้ที่บวชไม่ได้เพราะติดภารกิจต่างๆก็สามารถได้รับอานิสงส์เหล่านี้ได้ด้วยการสร้างคนให้ได้บวชสนับสนุนส่งเสริมอาสาการให้คนได้บวช ก่อนทำดีภาวนาสาธุพระ ว่านะมะพัทธะอย่าเฉไฉ เป็นหัวใจนะโมเดโชชัย ป้องกันภัยยามหลับไม่อับจน เมื่อล้างหน้าไม่ล้างเปล่าเอาสิริ เสกพุทธสังมิก่อนสามหน ตำราว่าเป็นมหาชัยมงคล ทิพมนคุ้มกันอันตราย จะจากเรือนคันไลไกลที่อยู่ ถึงประตูยืนหยุดจุดที่หมาย ภาวนาสุขโตโพธิยาย แล้วผันผายได้พิพัฒน์สวัสดี อีกจะพะกะสะปะทะมัง เป็นมนต์ขลังเป่าปัดขจัดผี ทั้งปีศาจพูดพลายร้ายกาลี เสกเจ็ดทีขับไกลไม่แผ้วพาน พุทธสังมังคลังโลเก อย่าใช้เฉนี้คาถามหาศาลเป็นมงคลคุ้มกันอันธพาลถึงรุกรานโต้ตีหนีกระจาย